วันนี้จะพาทุกคนไปตะลุยกินตลาดกลางคืนหลังมหาลัยที่จีนกัน มาดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
เหม็นมาก
จริง
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคะนิ้งอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:55 แล้ว ถึงเวลามื้อเย็นแล้วค่ะ เย็นแล้วอะแต่ว่าตอนนี้หน้าร้อนแล้วเมืองเทียนจินก็เลยแบบยังสว่างอยู่นะคะ แบบพระอาทิตย์ตกช้ามาก มื้อเย็นวันนี้เราจะพาไปตลาดหลังมอกันเป็นตลาดกลางคืนหลังมอ 天津工业大学 นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปคนเดียวเราจะมีเพื่อนไปด้วย เป็นเพื่อนคนอินโด เดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปหาเพื่อนกันเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปตลาดด้วยกันค่ะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรบ้างแล้วจะหมดไปเท่าไหร่ มาดูกัน ตอนนี้เรารอเพื่อนคนอินโดอยู่นะคะ นานมาก ฉันยืนรอจนยมแล้วอะฉันหิวมาก โอ้โอ้โอ้มาแล้ว <laughs> มาแล้ว Say hi
Hello.
มีเพื่อนคนอินโดค่ะ เควิน เควินแนะนำตัว
Hello สวัสดีครับ
<laughs> แนะนำตัวสิ
Hello สวัสดีครับ ผมชื่อเควินครับ I'm Kevin. I came from Jakarta, Indonesia.
เดี๋ยวเราไปอะไรนะเหยาชุน
เราชวนกัน
วันนี้เดี๋ยวไปเดินที่เหยาชุนดูก่อน
ได้
ดูว่ามีอะไรกิน โชโตฟู
แหละโอเคได้เลย อร่อยนะ อร่อยนะโซโทฟูเคยกินแล้ว
จริงเหรอ พี่ยังไม่เคยกินโชโตฟูเลย
เคย เควินเคยกินแล้วอร่อย
เดี๋ยววันนี้เราลองกินโชโตฟูได้ปะ
ได้
โอเค
เรารีวิวกันนะ
โอเค
ถึงแล้ว คนเยอะเนาะ
โอ้ถึงแล้วทุกคนเหยาชุนเย่ชื่อ มีของที่ไม่ใช่ของกินก็มีนะ ผลไม้ก็มีค่ะ ไหนโชโทฟูที่บอกอ่ะ
เราจะมาถึงแล้วตอนมีกลิ่นที่
เออนี่
แรงอ่ะ
ไหนเราจะไปกินอะไรกันก่อนดีคะ
โถโถฟู
เอ้ยกินอันนี้ได้ปะกินอันนี้ได้ปะ
อันนี้คืออะไรวะ
ข้าวเหลืองเมี่ยน
อ๋ออยากลองเหรอ
เออ สั่งตรงไหนอ่ะ ดูคนดี
เออ
คนเยอะมาก
ใช่อืม
อันเอาข้าวเหลืองเมี่ยนเขามี ตาเฟินจงเฟินเสี่ยวเฟิน
อืม
จงก่อนไหมว่า
อยากได้รสอะไรอ่ะ
เขาต้องเลือกด้วยเหรอไม่ใช่ไม่ได้มีรสเดียวเหรอ
ใช่มันดูดิมันมีส่วนเทียนล่าส่วนล่าเทียนล่าเซียงล่ามาล่า
ก็
เชิญเลย
อ๋อ ส่วนเถียนล่าไหม
ส่วนเทียนล่าก็ได้
โอเค เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกก็คือข้าวเหลืองเมี่ยน
อืม ใช่อาหารแรก
หิวมาก
จริงกลิ่น หอมมากนะ ชอบอืม ดูดิวิธีเขาทำ
ข้าวเหลืองเมี่ยนมันก็คือแป้งที่เอามาย่างแล้วก็ตอกไข่ใส่ไส้กรอกโรยเครื่องปรุงแล้วก็ห่อเป็นม้วนๆ
ดู มีร้านชา ต่างๆชา
มีชาจีด้วยนะเพื่อนๆมีชาจีด้วย
มีชาจีด้วย โอ้โหแล้วยังอีกยาวไกล
เออชายังเหยา
ร้อนมาก ไปไหน
ร้อนมากเลยอ่ะวันนี้เราจะหลงไปดูซวาเมถังอ่ะ
โอเคเอาไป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 
เอาอันใหญ่ละอันเล็กอ่ะ
อันเล็กเท่าไหร่
7块10块
อ๋อ
17
ก็10คุ้มกว่าปะ
嗯，来10块吧，可以加冰是吧？好
เจียปิง
สดชื่น
อะไรนะ
เดี๋ยวสดชื่นไง
เดี๋ยวสดชื่น
เพราะร้อนมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวสดชื่นร้อนมากเลย你听我们说话，你以为我们是哪里人？你以为我们是哪里？听不出来。
<laughs>
我是印尼的，印度尼西亚，
印尼的，他印尼的，
他是泰国的。
我是泰国的。啊，谢谢。
谢谢，拜拜。
มาไหนลองกินอะไรนะ เสมทางอ่ะลองค่ะเปิดค่ะ โชว์หน่อย
ซอยไม่ทางนะทุกคน
อ่ะชิม เป็นไง
สดชื่นมากอ่ะมันไม่ได้หวานมากนะมันมีเปรี้ยวๆนิดหน่อยแต่มันอร่อยมาก
ไหนเดี๋ยวชิมด้วยชิมด้วย
สดชื่นไหม
เอออร่อยอ่ะ
อร่อยมากอ่ะ
เปรี้ยวๆหวานนิดหน่อยหวานนิดหน่อย
เปรี้ยวๆหวานๆเออใช่
สดชื่นอ่ะเหมาะกับหน้าร้อน
สดชื่นจริง เลยวันนี้ที่นี่36องศา
เออ36 37ร้อนมาก
ร้อนมาก กินอันนี้อ่ะ เหมาะ
ฮายสดชื่น ไปเดี๋ยวเราไปเอา
ไปเอาข้าวเรื่องเมียน
ข้าวเหลืองแม่ อันนี้ข้าวเหลืองเมี่
เออข้าวเรื่องเมียน
ยน เราไปหาที่กินกันไหม
เออไปหาที่นั่งก่อน
เออไปไป ไปเปิด ทุกคนเจอร้านแล้วโชโตฟูเต้าหู้เหม็นที่ขึ้นชื่อเดี๋ยวไปสั่งกัน นี่เขามีเสี่ยวเฟินจงเฟินตาเฟินจงก็พอปะหรือว่าเสี่ยว
เออ จุงก็จุง
เสี่ยวแล้วจงคือได้กี่ชิ้น ก็ไม่รู้เนาะ
อ่าลายจุ่ม分吧
จงเฟิน
我要那个黑色的
黑色的นี่โชโตฟูอันนี้คือของจริงหรือของปลอม
ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
แต่ เอ้ยมันคือของปลอมไอ้บ้า ล่าไหม
เออ可以啊
อ๋อ
啊可以可以
可以可以อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกินเลยเออก็ดูน่ากินนะ
ลองก็ได้อันนี้ปะ
อืม
อันนี้เนาะ เอามาลองเสี่ยวเฟินไหม
小分ก็ได้เออ
อันนี้คืออะไรไม่รู้อะทุกคนไม่รู้มันหมูมันแก้วอะไรไม่รู้ หน้าตาแปลกๆ
เฉาเมิ่นจือเป็นแป้งที่หน้าตาคล้ายเยลลี่หรือขนมเปียกปูน แต่ว่ามีความเหนียวนุ่มกว่าเอาไปทอดหรือผัด ผิวกรอบนอกนุ่มใน รสชาติเข้มข้นสุดๆ เป็นอาหารพื้นเมืองของจีนตะวันออกเฉียงเหนือ
可以香菜可以啊。
啊，好吃的啊，
看起来很好吃啊。
它是很好吃的，对。
好，谢谢。
谢谢。
ได้มาแล้วโชโตฟูกับอะไรไม่รู้อ่ะ
เออ
ไป
กับอันนี้แหละไม่รู้คืออะไร
อันเนี้ยคือไม่รู้คืออะไรเดี๋ยวเราไปลอง
เออเดี๋ยวเราไปลอง
ไป นี่ทุกคนเขามีที่ให้ไว้ให้นั่งกินด้วยนะแต่ว่ามันร้อนมากเลยวันเนี้ย เขามีที่ให้นั่งกินไงคนนั่งกินเยอะแยะเลย
ใช่
ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเริ่มจากข้าวเหลืองเมี่ยนนะ
อืมข้าวเหลืองเมี่ยน
ดูให้ดูก่อน อันนี้แบบขนาดกลางนะไม่ใช่ขนาดใหญ่เยอะเลยอะเยอะมาก
อืมจริง ข้าวเหลืองเมี่ยนนี่อาจจะมาอาหารมาจากไหน ฮาร์บินเหรอ
ข้าวเหลืองเมี่ยนเขาบอกว่าข้าวเหลืองเมี่ยนน่ะเป็นอาหารของภาคเหนือนะ หูใหญ่มากเลยอ่ะหนึ่งคำเดียวอ่ะเนี่ย คำหนึ่งใหญ่มากอ่ะเอาไส้กรอกหลุดไปแล้ว กินยังไงดีอะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อย
อืม
เขามีหอมแดงด้วย
หอมแดงด้วยเหรอ อร่อยไหม
อร่อย
ร้อนไหม
ไม่ร้อนละ
ไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อนมาก อร่อย มันหวานหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดหน่อยเผ็ดนิดเดียว
ใช่ ไม่เผ็ดมาก
อร่อยอ่ะ ออกหวานหวานเนาะ
คนที่ไม่ได้กินเผ็ดนะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่านี่ไม่เผ็ดมากกินได้เลย
ใช่ ไปอะไรเดียว
ต่อไปเรากินโถโทฟูไหม
โอเค เรามาถึงโชโทฟู นี่เอานิ้วขึ้นมาก่อนจ้วงเขาให้ มองเห็นปะ
ที่คนอื่นบอกว่ากลิ่นแรงมากนะแต่ละคนนะไม่อยากกินเออ
กลิ่นแรงมากอ่ะ เหม็นมาก
จริง <laughs>
<laughs> ชิมนะ
เออ ยังไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรออร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อย แบบทุกคนแต่ละคนบอกว่ามันกลิ่นเหม็นแรงมากเหม็นมากแต่ว่าตอนกินนะรสไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับกลิ่นที่เราแบบกิน
อร่อยแต่ว่าเค็มไปนิดนึง
ร้อนไหม
ไม่ร้อน อร่อย ข้างนอกกรอบๆข้างในนุ่มนุ่มเต้าหู้ แต่ว่าซอสมันเค็มไปหน่อย แต่อร่อยพอกินเข้าไปแล้วไม่ได้เหม็น หรือมันเหม็นในปากเราเราก็ไม่รู้นะ <laughs> อร่อยอร่อย เค็มไหม
เค็ม
รู้สึกว่าเค็มไปหน่อย
ไม่เผ็ดมากก็เค็ม
แต่ว่า เผ็ดนิดๆเพราะว่าเราให้เขาใส่พริกมามันเลยเผ็ดนิดๆ อร่อยนะ
แต่ถ้าทำเผ็ดมากไหมก็ไม่มากนะ
เออเผ็ดไม่มาก
อืมไม่มาก
อร่อยอร่อย
เซามันจือหรือว่าอะไรอันนี้
เออนั่นน่ะดิ
อันนี้คืออะไรวะเซามันจือหรือว่าอะไรสักอย่าง
อันนี้คือเมนูอะไรไม่รู้อ่ะ
เออเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
ครั้งแรกที่จะกิน
เออครั้งแรกเจอด้วยนะวันนี้อ่ะเมื่อก่อนยังไม่เคยเจอเลย
นะ
เออมันเจลลี่หน่อยๆนะ
เออ
มันเจลลี่นิดหน่อย เขาแบบยูวี
คืออะไรอ่ะแล้วแบบน้ำจิ้มถั่ว
เออ
ใช่ปะ ราดน้ำจิ้มถั่วว้าย
อร่อยไหม
มันจืดแต่ว่ามีรสชาติน้ำจิ้มอ่ะ เหมือนกิน เยลลี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อร่อยนะ
มีคนมาขอนั่งกับเราขยับกล้องก่อน
ตอนแรกคิดว่ามันจะหวานหวาน
เออใช่
แต่ว่ามันไม่หวานมากมันเค็มเค็มมาก
เค็มมากกว่า
เออเค็มมากกว่าซูเปอร์เค็มเลย
แต่ texture มันก็อร่อยดีนะ
เออใช่
texture หนึบๆ ร้อน คนมาขอนั่งกับเราเดี๋ยวมันจะได้ยินเสียงเขา หมดแล้ว ส่วนตัวชอบเขาเหลืองเมียที่สุด
เออใช่
เพราะว่าหวานหวานอร่อย
เบอร์สองน่าจะ โชโทฟู
เออโชโทฟู number 2 นะแต่อันเนี้ยที่ไม่รู้จักคืออะไรไม่รู้อะ
เออมันเค็มมากมันก็อร่อยถ้ามันหวานมันอาจจะอร่อยกว่าถ้ามันหวานนะ
Yummy กินข้าวเสร็จแล้วอิ่มมากสามอย่างแต่อิ่มมากอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่ของหวาน เราจะซื้ออะไร วาฟเฟิล
วาฟเฟิลช็อกโกแลต
วาฟเฟิลฮ่องกง
วาฟเฟิลฮ่องกง
วาฟเฟิลฮ่องกง วาฟเฟิลฮ่องกงนี่ฮ่องกง
เจ้าเธอรีที่ตั้งใจ
เดี๋ยวมาชิมมาชิมมาอุ้ยหอมมากอ่ะ หอม
ลองชิมดิ
ยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะ
เออยังร้อน
มีไส้ปะ
ๆไม่รู้อ่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ หอมมีเนยอ่ะ มันมีเนยเนาะข้างนอกแบบกรอบ ข้างในนุ่ม อร่อยอร่อย
ช็อกโกแลตของเขาแบบไม่หวานมาก แต่มันอร่อยนะมันพอดี
อร่อย แต่ว่าข้างในไม่มีไส้นะ ไม่มีไส้แต่ก็อร่อยนะ อาจารย์ กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อ ดูอะไรต่อดีอ่ะ นี่เรามาสะดุดตากับชาร้านนี้ มีเมนูไทยด้วย ไทย
ไทย scumbag lemon tea
เออ ไทย scumbag คืออะไรอ่ะ
ไทย scumbag ใน
scumbag คืออะไร
Google Translate แปลว่า
แปลว่าอะไร ไทย scumbag
ไอจาแล้ว
ไอสาระเลว แกมันเป็นน้ำไอสาระเลว น้ำสาระเลวชาชั่ว
ชาชัวมาก
เออ
จริงชาชัวมาก
เฮ้ยมีปลาลูกโป่งเหมือนงานวัดเลย เหมือนงานวัดที่ไทยเลย แกอันนี้คือของรางวัลหรอข้างหลังอะที่แบบตุ๊กตา
เอามาที่ไทยเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> แต่ตุ๊กตาเขาให้โยนห่วงป่ะเนี่ย โยนห่วงเข้าตุ๊กตาอันไหนก็ได้อันนั้น ทุกคน ตอนนี้เราอิ่มมาก เรากินไปทั้งหมดกี่อย่าง5 อย่าง
เออห้าอย่างนะไม่เหมือนกัน
5 อย่าง วันนี้เรากินไป5 อย่างทั้งหมด51 หยวน
51 ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
255 บาท
ประมาณ255 บาท
ใช่ตอนนี้เราสองคนใกล้จะกลับโรงเรียนแล้วทุกคนขอให้ทุกคนไลค์วิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่าครั้งหน้าอยากได้เราสองคนพาไปกินที่ไหนอีก
ใช่ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้เราพาไปกินที่ไหน เดี๋ยวเราจะพาไป เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย